หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะครับคำสั่ง draw นะการเขียนนะชิ้นงานต่างๆบนโปรแกรม SketchUp นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมันประกอบด้วยคำสั่งอะไรบ้างครับคำสั่งแรกคือดินสอนะครับ line นะครับ คำสั่งที่ 2 คือ freehand คำสั่งที่ 3 นะครับคือ rectangle แล้วก็ rotate rectangle นะครับสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมแบบหมุนด้วย วงกลมครับ circle polygon ครับหลายเหลี่ยมครับแล้วก็ arc ทั้งหมด 4 ตัวครับ ซึ่งคำสั่งชุดนี้นะครับเนี่ยที่เราใช้งานอยู่นะครับเนี่ยที่มันมีกรอบกันตรงนี้อยู่เห็นไหมครับเนี่ยกรอบเนี่ย ตรงนี้ครับชุดคำสั่งตรงนี้ครับมันเป็นชุดคำสั่งที่ใช้ในการ draw นะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้เรียนรู้นะครับมานะครับหมดแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีคำสั่งยางลบด้วยนะครับอันนี้ยางลบด้วยนะครับ โอเคต่อไปนะครับในตอนที่ 19 นี้นะครับเราจะมาเรียนรู้คำสั่งที่ใช้ในการดู information ครับข้อมูลของ สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาครับ ซึ่งต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าใจตรงกันนะว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาในโปรแกรม SketchUp เนี่ยเราจะเรียกว่าอะไรนะครับเอาเดี๋ยวผมเรียกง่ายๆแล้วกันเดี๋ยวเราลองมาดูก่อนนะครับ ดินสอนะครับคลิก ลาก escape คลิก คลิก คลิกคลิก escape นี่คือดินสอนะครับสร้างเส้นต่อไป freehand ครับ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลูดลูดลูดแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมให้อยู่ในระดับเดียวกันก่อน อันดูก่อน ทำไมไม่เขียนในแนวเดียวกันเนี่ย <laughs> เอาใหม่ดินสอ คลิก คลิกคลิก คลิกคลิก โอเค ต่อไป freehand ครับ ปึ๊บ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  แล้วก็ปึ๊บนิดนึงโค้งนี้นิดนึง โอเคอันนี้ freehand นะครับต่อไปครับเป็นตัว rectangle ครับสี่เหลี่ยม แล้วก็ rotate rectangle ทุกคนไปดูคลิปที่ผ่านมานะผมไม่ได้มาทำช้า นะครับเราเรียนรู้กันแล้วนะครับเราก็มาเร็วๆเลยนะครับอันนี้เอียงนิดนึง ประมาณนี้โอเค ต่อไปครับเราก็มาวงกลม circle จากนั้นมาที่ polygon นะครับ จากนั้นมาที่ arc two point arc แล้วก็ three point arcs แล้วก็ pie โอเคครับทั้งหมดนี้นะครับคือเครื่องมือในการ draw นะในการเขียนบนโปรแกรม SketchUp นะครับ ซึ่งแน่นอนครับเดี๋ยวจะมีคำสั่งต่อไปนะที่เราจะเรียนรู้นะครับคือชุด modify ครับจะมี move push pull copy follow me axis เดี๋ยวชุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ต่อไปแต่ระหว่างเนี้ยนะครับระหว่างจะไปเรียนรู้การ modify เนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียนรู้สิ่งที่มันเชื่อมต่อระหว่าง2ตัวนี้ก่อน นะครับ ซึ่งมันคือการดูข้อมูลก่อน modify ครับ ซึ่งข้อมูลนั้นอยู่ตรงนี้ครับคำสั่งตรงนี้ครับใน default tray ครับ entity info และเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะมาแตะเครื่องมือนะครับในส่วนที่เป็นตัว entity info ใครไม่มั่นใจเรื่อง default tray นะครับหรือ tray เครื่องมือไปดูคลิป ที่ผ่านมานะ มีตอนหนึ่งนะที่พูดถึง default tray นะครับ โอเคเผื่อการลืมครับ ถ้าใครจำ default tray ไม่ได้ ตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่ฝั่ง Windows นะ แล้วก็ default tray แล้วก็กด show tray ถ้ามันหายไปนะ ถ้ามันหายไปนะครับแบบนี้นะ โดนปิดอยู่นะครับ ไปที่ Windows default tray แล้วก็ show tray ไปดูตอนนะ ตอนเต็มๆของมันนะครับ default tray นะครับ และตรงนี้ครับจะมีคำสั่ง entity info เราสามารถกด drop down menu ครับก็ไปตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยตรงนี้ครับเขาเรียกคำสั่ง entity info สามเหลี่ยมกดลงนะ มันจะขยายขึ้นมาตรงนี้ครับ ให้เราเป็นหน้าต่างของ entity info ถ้าเราไม่คลิกอะไรเลยนะครับ หน้าต่าง entity info เนี่ยมันจะไม่แสดงข้อมูลอะไรเลยครับ มันจะไม่แสดงข้อมูลอะไรเลยนะ จนกว่าเราจะคลิกอะไรบางอย่างนะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาบนโปรแกรม SketchUp นะครับ โอเค entity คืออะไร แหมศัพท์ภาษาอังกฤษนี่ผมก็ไม่อยากจะอธิบายเยอะ entity เนี่ยถ้าเป็นภาษาโปรแกรมมันจะเยอะเหมือนกันนะ แต่เอาง่ายๆแล้วกัน entity ก็คือ ชิ้นส่วนแล้วกัน อะไรบางอย่างในโปรแกรม SketchUp นะครับ ที่ ถูกสร้างขึ้นมาแล้วกันนะครับเขาเรียก entity แล้วกัน ซึ่งตอนนี้เราจะมาดูว่า entity มันมีอะไรบ้าง คือจริงๆมันมีเยอะนะครับ แต่เราสามารถตรวจสอบได้โดยการคลิกครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมคลิกตัวนี้ สังเกตนะครับว่าเวลาคลิกแล้วปุ๊บเนี่ย ที่ entity info นะ มันจะบอกว่าเนี่ยนี่คือ entity info นะ และนี่คือผู้หญิงใช่ไหม และผู้หญิงคนนี้มีกรอบสีน้ำเงินเนี่ย มันคืออะไร ดีครับ ดูข้อมูลได้เลยครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันคือ component และมี 1 อัน in model นะครับ และในนั้นมันจะมี tags tag ก็คือ layer ครับ มีชื่อ ไม่มีชื่อ นิยามว่าอะไร teddy เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้อีกทีนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยมันคือ component ซึ่งเดี๋ยวเรายังไม่เรียนนะครับ ยังไม่เรียนนะ component นะครับ แต่เรารู้ไว้ว่ามันมี entity หรือชิ้นงานหรือส่วนประกอบของ SketchUp ที่ชื่อว่า component อยู่นะครับ ต่อไปครับเรามาดูสิ่งที่เราเรียนรู้ดีกว่า คลิกตรงนี้ครับ มันบอกว่านี่คืออะไร edge เห็นไหมครับ มันบอกว่านี่คือ edge เนี่ย edge และมีแท็กไหมไม่มีครับ ความยาวครับ นี่เลยครับ โอ้โห 2.13 เมตร นี่คือ edge เห็นไหมครับ นี่คือ edge และนี่คือความยาว นั้น edge เนี่ย entity edge นะครับ นี่มันจะบอกตรงนี้ นี่คือ entity name นะ นี่คือ edge นะครับ นี่คือ edge นะ edge เห็นไหมครับ แต่ถ้าผมคลิกตรงนี้ อันนี้ก็ edge เหมือนกันครับ มันก็บอกความยาวด้วย คลิก คลิก ดังนั้นนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เอาไว้ง่ายนะ ถ้าเรากดไปที่ entity info นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันคือ edge ก็คือ entity name แล้วกันก็คือ edge นะครับ และมันจะมีสิ่งตรงนี้ครับ ผมเรียกว่าเป็นข้อมูลแล้วกันนะ เป็นข้อมูลนะครับ ผมเรียกข้อมูลแล้วกันนะ ข้อมูลของ layer ซึ่งเราไม่ได้ใส่ครับ เดี๋ยวเราได้เรียนรู้อีกทีนะครับ แต่ตรงนี้ครับ edge เนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ มันจะบอกว่ามีความยาวเท่าไหร่ ข้อมูลความยาวด้วย ทุกๆเส้นนะครับ มันจะบอกความยาวนะครับ และตรงนี้ครับ soft เห็นไหมครับเนี่ยมันโดน soft ไหมไม่โดนครับเห็นไหมคือถ้าโดน soft ปุ๊บมันจะมีเส้นปะตรงนี้อยู่ smooth ไหมไม่ smooth เห็นไหมครับ อันนี้โดนปิดอยู่ไหมหรือโดนล็อก อันนี้เรื่องแสงเงาเดี๋ยวเข้าไปทีโซนนี้นะครับ ให้เรารู้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน มันมีข้อมูลแล้วกันนะ แต่เบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เอาข้อมูลให้รู้ว่ามันมี length บอก นั่นเองนะครับ ถ้าเราคลิกที่เส้นนะครับ มันจะบอกว่า edge และบอกความยาว แล้วถ้าเราคลิกรัวๆครับ หรือคลิก 3 ครั้งนะ 1 2 3 มันจะ sum total ให้ว่ามี edge ทั้งหมด 3 ตัว เนี่ยผมเลือกทั้งหมด 3 ตัวเนี่ยคลิกรัวๆนะ แล้วกดตัวนี้ครับ บอกนี่คือ entity edge 3 ตัว และความยาว total เท่าไหร่ โอ้โห แม่ ไม่ธรรมดานะครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้จะงงนะ อ่ะ เรามาดูต่อไปครับ ชิ้นส่วนต่อไปครับ ตรงนี้ครับ กดคลิก freehand ครับ freehand เนี่ย มันจะเรียกว่า curve นะ freehand เนี่ย มันเป็น entity curve นะครับ และมันจะบอกอะไรด้วย curve segment ครับจำนวนขอบ segment ของมันนะครับ คือการรวมกันของขอบพวกนี้คือ 101 นะ แล้วก็ length ทั้งหมดก็คือ 9 9 เมตร เอ๊ะ แล้ว curve กับ edge ต่างกันยังไง ต่างกันตรงนี้ครับ ถ้าเรามีเส้น curve อยู่แล้วอยากจะให้มันเป็น edge ให้เราคลิกขวา แล้วออกคำสั่ง explode curve นะครับ explode curve ก็คือระเบิด curve ออก 1 2 3 ปั๊บ เมื่อระเบิด curve ออกแล้วครับ มันก็จะเนี่ยแตกเส้นออกมาเนี่ยเป็นเส้นย่อยๆอย่างนี้เห็นไหมครับ 100 อันอ่ะ แล้วอยากให้มันกลับไป curve ทำยังไง ก็คลิกรัวๆครับก็แบบนี้ครับ คลิกรัวๆนะเลือกทั้งหมดนะครับ จากนั้นคลิกขวาครับ แล้วออกคำสั่งที่ชื่อว่า weld weld คือเชื่อมนะครับ edges weld เชื่อม weld คือเชื่อมนะ edges เชื่อมหากันจึ๊บเรียบร้อยครับ มันก็กลับเป็น curve ละ คลิกขวา explode curve คลิกขวา weld edges ด้วยวิธีนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเส้น edge นี่ครับ 1 2 3 เส้นนี้ให้กลายเป็น curve ได้ครับ คลิกขวาแล้วก็ weld edges มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ จริงๆอ่ะถ้าเราตามภาษา AutoCAD นี่อาจจะเรียกว่า polyline นะครับ แต่นี่เขาเรียกว่า curve จำให้ดีนะครับเขาเรียกว่า curve และ curve เนี่ยมันจะบอกอะไร เนี่ยตรงนี้ครับ นี่คือ entity curve แล้วมันบอกว่านี่คือ segment มี 3 อัน และความยาว total คือ4เมตร7เอาละครับ ต่อไปครับ ตรงนี้ครับ curve ตรงนี้ครับ curve ตรงนี้ curve แต่ตรงนี้ครับคืออะไร face ครับ ตรงนี้คือ face เห็นไหมครับ มันคือว่า face entity face และ tag มีไหมไม่มี นี่ครับ ถ้าเรากดที่ edge มันจะวัดความยาวข้อมูลนะครับ แต่ถ้าเป็น face ครับ มันจะวัด area ครับ เป็นตารางเมตร ซึ่งตรงนี้เปลี่ยนหน่วยได้ครับ เดี๋ยวว่าอีกที โอ้โห เห็นไหมครับ นี่คือ entity ครับ สี่เหลี่ยมล่ะ นี่คืออะไร สี่เหลี่ยมคือ edge ครับ สี่เหลี่ยมคือ edge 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 นี่คืออะไร face rotate ล่ะ นี่คือ entity อะไร face นี่คือ edge ดังนั้นไอ้สี่เหลี่ยมนะครับ ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆครับ มันคือ edge มารวมกันแล้วเกิดเป็น face ถูกไหมครับ basic นะครับ ต่อไปครับเรามาดูวงกลมครับ ตรงนี้คือ face ครับ ตรงนี้ครับ นี่แหละครับสำคัญมากครับ ถ้าเราคลิกที่ขอบของวงกลมนะครับ จะเห็นเลยนะครับว่ามันคือ an entity ที่ชื่อว่า circle นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่คือเฉพาะนะครับ circle เนี่ยเป็น entity นะครับ ไม่ใช่ edge นะ ไม่ใช่ face นะครับ ไม่ใช่ curve นะ มันคือ circle นะ ตรงๆเลยนะครับ วงกลมเนี่ย circle และถ้า circle นั้น entity circle นะครับ มันจะมี radius ครับ มันจะไม่บอกความยาวนะ มันจะบอก radius ครับ รัศมีครับ และมันจะบอกอะไรต่อครับจำนวนขอบครับ segment และบอกความยาวรอบรูปครับ โอ้โห เจ๋งมากๆนะครับ เอาไปใช้การคำนวณได้นะ นี่คือ circle นะครับนะ circle นะครับ เดี๋ยวเจาะลึกๆอีกทีนะครับ ทุกคนจะนึกออกนะครับ โอเค ต่อไปครับเรามาดู ต่อไปครับ ตรงนี้ polygon ครับ polygon เนี่ยเหมือนวงกลมนะ มันก็คือเป็น entity ตัวหนึ่งนะครับ polygon นะครับ แล้วก็บอก radius บอก segment แล้วก็บอกเส้นรอบรูปนะครับ อันนี้คล้ายๆกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดู สังเกตนะครับว่านี่คือ radius 6.6 นะ ถ้าเราลองเพิ่มจำนวนขอบ พิมพ์ได้เลยนะครับ entity นะ เป็น 12 ลดจำนวนขอบไม่ใช่ สังเกตนะครับว่า circumference ตรงนี้เส้นรอบรูปตรงนี้มันไม่ได้เปลี่ยนตามนะ ไอ้ตรงนี้มันคำนวณตามสมการนะครับ แต่ตรงนี้คือถ้าเราลดขอบลงของวงกลมลงครับ เห็นไหมครับ เส้นรอบรูปมันจะไม่เปลี่ยนทั้งที่มันเปลี่ยนนะ เห็นไหมครับภาพนี้นั้นเนี่ย ไอ้ตรงนี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะละเอียดหรือไม่ละเอียดนะครับ มันก็จะเท่าเดิมนะ อันนี้นะครับ มันไม่เปลี่ยนอะไรไหมครับ radius เปลี่ยนได้ครับ ขอ 1 เมตร พิมพ์ 1 enter เห็นไหมครับ โอ้โห เปลี่ยนดื้อๆอย่างนี้นะ ตรงนี้แหละ ได้ไหม segment ขอ 3 เห็นไหมครับ เนี่ยเส้นรอบรูปเท่าไหร่ radius เท่าไหร่ 1 ปรับได้ครับ นี่คือ entity นะ ถ้าเป็น entity นะ ปรับได้นะครับ แต่ถ้าผมระเบิดออกล่ะ คลิกขวา explode curve คลิกขวา export curve เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็น เนี่ย อะไรก็ไม่รู้ edge กลายเป็น edge อ่ะผมคลิกรัวๆนะ ทั้งหมดนะ คลิกขวาครับ แล้วก็ weld edges งานเข้าเลยครับ มันจะกลายเป็น curve แล้วครับ มันไม่ได้กลายเป็น circle อีกแล้วครับ <laughs> เราบอกให้ดีนะ อันนี้อ่ะด้วยครับตรงนี้จึ๊บ อ่ะคลิกรัวคลิกขวา นะครับ แล้วก็ weld edges กลายเป็น curve แล้ว circle อีกครั้งนะ ตัว C นะครับปึ๊บ นี่ครับ เห็นไหมคลิกขวา นะครับ convert to polygon อันนี้กลายเป็น polygon ละ นะครับ โอเคไหมเราสามารถจะแปลง วงกลมให้ไปกลายเป็น polygon ก็ได้ หรือนะครับได้หมดนะครับ เวลาแปลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวจะเข้าใจเองนะ ลองเล่นเองไม่ยากนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ โอเคละวันนี้เราอยู่กับ entity นะไม่เป็นไร ต่อไปครับเรามาดูในส่วนที่เป็น curve ครับ curve ก็คือ curve ถูกไหมนะครับ แต่ตอนนี้ SketchUp เนี่ยจะเรียกว่า arc แทน ไม่ใช่ curve นะ เออ นี่ arc arc แล้วมันเป็น entity ต่างหากนะครับ arc เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะวัดอะไรบ้าง arc arc ก็จะมี radius เหมือนกันครับ segment เหมือนกันครับ แล้วก็ arc length เหมือนกัน นะครับ ก็แบบนี้แหละครับ ดังนั้นเองนะครับ ในโปรแกรม SketchUp เนี่ยระวังให้ดีนะ ถ้าเราสนใจแต่การเขียนชิ้นงานนะครับ อย่างเดียวเนี่ย มันก็เป็นแค่การสร้างโมเดลธรรมดา แต่ถ้าเรานะครับสนใจสิ่งที่เรียกว่า entity นะครับ แล้วก็ข้อมูลของมันครับ เราจะได้ประโยชน์มาก ๆ จากสิ่งที่เรียกว่า entity นะครับ โอเค เรามาดูตรงนี้ครับ บริเวณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ กด eraser นะ E นะครับ และผมก็จะใช้ control นะครับ ค้างไว้ อันนี้คือ smooth นะ นี่ครับ แล้วผมก็ใช้ตัว E นะครับ และผมก็จะกด shift ค้างไว้ โอเค จากนั้นนะครับ ผมจะออกคำสั่ง view แล้วกด hidden geometry ก็คือ ไปดูตอนยังลบมานะครับ ผม smooth นะครับ กับตัวซ่อนไปที่ view นะครับ แล้วก็ hidden geometry ไปดูตอนที่ผ่านมานะ โอเค อ่ะ ผมกดเส้นนี้นะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ากดเส้นนี้ปุ๊บเนี่ย ไอ้ Entiry Info เนี่ย มันจะบอกว่า เส้นนี้มันโดน soft and smooth อยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โดนติ๊กอยู่เห็นไหมครับ และตรงนี้ครับ มันโดนเปิดอยู่ ตาเปิดอยู่ ถ้าเรากดตรงนี้ปิดปุ๊บมันจะซ่อน เข้าใจไหมครับ อันนี้ล็อกไหมอันนี้ล็อกได้นะ ล็อกได้ เดี๋ยว SketchUp จะล็อกได้ อธิบายอีกทีนะ ล็อกได้นะครับ ไอ้นี้คืออะไร อันนี้คือ don't receive shadow ก็คือ อยากให้เส้นนี้ไม่โดนเงา อันนี้อยากโดนเงา เดี๋ยวในส่วนที่เป็นเงาเดี๋ยวจะได้เรียนรู้นะครับ ใน default tray นะครับเงานะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้นี่คืออะไร อันนี้กดตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันไม่โดน soft นะ แต่โดนซ่อนอยู่ เห็นไหมครับ เนี่ย ไอ้เส้นนี้มันโดนซ่อนอยู่นั่นเองเนี่ย ตรงนี้สำคัญมาก หลายคนไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วนี่โดนล็อกหรือเปล่าไม่ได้ล็อกไว้ เดี๋ยวค่อยเรียนรู้อีกทีนะครับ และนี่แหละครับคือ Entiry Info นะ โอ้โห นะ จริงๆมีอะไรอีกเยอะนะ อย่างเช่น Entiry Info นะ มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆนะครับ เอาละครับ อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง เราเขียนชิ้นงานเหล่านี้นะครับ มาละเยอะละนะครับ Entity นะครับ เราสามารถดู นะครับ ข้อมูลของโมเดลได้ครับ ดูนะตัวอย่างเช่น ผมเซฟไฟล์ก่อนนะ กดเซฟนะ เซฟ ไฟล์เซฟก็ได้เซฟ จากนั้นนะครับ ผมก็จะเซฟ ใน นี้ก็ได้ test นะครับ แล้วก็ enter เมื่อเซฟแล้วนะครับ ดูนะ ให้เราไปที่คำสั่งครับ Windows Model Info Windows Model Info และที่ Model Info ครับ จะมีคำสั่งเรียกว่า File คือ Windows นะ ไปที่ Windows ก่อน ไปที่ Windows นะครับ แล้วไปที่ Model Info จากนั้นไปที่คำสั่งไฟล์ครับ มันจะบอกว่าอันเนี้ยไฟล์ขนาดเท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ133 กิโลไบต์หรือ 0.138 เมกะไบต์ นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ถ้าเรามาตรงนี้ครับ statistic ครับ สถิติครับ ดูทีนะ มาที่ Windows นะครับ มาที่ Model Info และมาที่ Statistic นะครับ ตรงนี้แหละครับ มันคือจำนวนของนะครับ ชิ้นงานต่างๆ ที่อยู่ในโปรแกรม SketchUp ครับ บางส่วนก็เป็น Entity ด้วยนะครับ นะเนี่ย จริงๆ เดี๋ยวในส่วนที่เป็น Entity เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีแล้วกันนะครับนะ โอเค ก็ให้เรารู้อย่างเดียวอ่ะผมเรียกว่าเป็นส่วนประกอบแล้วกันนะครับ ก็เราสามารถเลือกได้ว่า entire model หรือ only component คือถ้าต้องการเช็คแค่ component ก็คือตัวเนี้ยผู้หญิงคนเดียวคือ component แต่เรา entire model นะทั้งหมดเลย และนี่แหละครับมันจะบอกว่า edge entity edge ทั้งหมดครับ ก็คือ 1517 ขอย้ำนะครับ แค่นี้นะครับ 1517 แล้วนะครับ face มีเท่าไหร่ มี 90 ครับ component อ่ะมีเท่าไหร่ มี 1 ครับ และสิ่งเหล่านี้ครับ entity ต่างๆ เหล่านี้นะครับ มันคือสิ่งที่ โอ้โห ถ้าเราเขียนไปเรื่อยๆครับ เราไม่สนใจมันอะ มันจะเยอะมากๆนะครับ เยอะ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 จนแบบว่า ใช้คำว่าจนแบบหนักเครื่องนะครับลองยกตัวอย่างเช่นนะทุกคนดูนะ ถ้าไปที่คำสั่ง component ตรงนี้นะ มันจะมี ตัวอย่างให้เราดูนะครับ เดี๋ยวทุกคนค่อยไปเรียนนะ ไม่เป็นไรครับ เนี่ย ถ้าเราไปที่ component นะ แล้วก็ตัวนี้ครับ drop down menu นะ มันจะมีคำสั่ง component sample เนี่ย ลองดูนะ ถ้าผมลาก อะไรมาวางแบบหนักๆนะ เอาแบบเก้าอี้ตัวเนี้ย เก้าอี้แค่นี้นะ ปั๊บ เห็นไหมครับ 6,000 แล้ว ยกมาอีก เนี่ยครับ โอ้โหรถยนต์มาวาง เนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ยต้องระวังให้ดีนะ นั่นแหละครับ คือทำไมเวลาทำงานเนี่ย มันต้องมีการควบคุมอ่ะ ไม่เช่นนั้นนะครับ เราจะเจอแบบอาการแบบนี้ครับ ไฟล์จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็บางที 200-300 เมกะเปิดไม่ค่อยได้เลย แต่ SketchUp เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยมันดีขึ้นเยอะนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยตรงนี้สำคัญมากนะ Entity เนี่ยต้องหมั่นตรวจสอบนะครับ ตรงนี้สำคัญให้ดี ซึ่งเดี๋ยวยังไงเรียนรู้ไปลึกๆกับอาจารย์ป้อมนะครับ จะสอนให้ทุกอย่างเลย เพราะนี่คือ SKETCHUP BIM Zero to Hero ครับ